สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมเรียนรู้พระเครื่องกับตี๋วัดไทรวันนี้เรามาดูพระว่าเหรียญหล่อที่ได้รับความนิยม อันดับต้นๆของทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวน แล้วก็ เหรียญหล่อพนมมือ เหรียญหล่อพนมมือมีทั้งพนมมือข้างเดียวและพนมมือสองข้าง หลักการดูเนี่ย สำหรับผมเนี่ยหลักการดูผมจะจำผิวพรรณวรรณะ ของโลหะ เพื่อนๆดูนะขยายเพื่อนๆชม พระบางองค์เนี่ยถ้าเกิดมีอย่างเงี้ย มีคราบเบ้า อยู่ในตามซอกเนี่ยก็ทำให้เราบ่งบอกความแท้เก๊ง่ายสองผิวเนี่ย น้ำตาลแก่ๆอมเขียว ชนวนอยู่ด้านล่าง ดูเนื้อไว้นะฮะ เนื้อเนี่ยไม่แตกต่างกับชินราชวัดสุทัศน์ บางคลานคือ อายุงานใกล้เคียงกันแตกต่างกันไม่กี่สิบปีแต่ว่าความเก่าเนี่ยใกล้เคียงกันในผิวโลหะ ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้ด้านหลังเนี่ยจะหล่อ เลอะๆอย่างเงี้ยหู ดูหูเหรียญนะฮะ ค่านิยมเนี่ย เหรียญหล่อวังน้ำวนเนี่ยพิมพ์แซยิกพิมพ์นี้เนี่ย จะแพงกว่าพนมมือพนมมือเนี่ยอยู่ระหว่างแสนกว่าถึงสองแสนกว่าขึ้นอยู่กับความสวยงาม แต่ถ้าเป็นพิมพ์แซยิกเนี่ย สวยๆเนี่ยต้องว่ากัน ไม่ต่ำกว่า ห้าแสนถึงเจ็ดแสนถ้าหน้าตาชัดๆและหล่อตัวหนังสือเนี่ย ชัดเจน อย่างเงี้ยก็อยู่หลักแสน เพื่อนๆเจอเนี่ยสามารถ เอามาเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาทางลิงก์ที่เฟซหรือในไลน์ หรือในเพจก็ได้นะครับหรือจะส่งใน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าก็ได้นะครับผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะฮะและอธิบายตอบแท้เก๊อันไหนผมยินดีรับเช่าผมจะทักไปทันทีเลยนะครับ พิมพ์ที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์แจกแม่ครัวซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยสามสิบปีที่แล้วเนี่ยแจกแม่ครัวเล่นถูกกว่าพนมมือสองข้างเนี่ยสมมติเล่นกันสัก สี่หมื่น สามหมื่น ข้างหนึ่งก็สองหมื่นกว่าแจกแม่ครัว หมื่นกว่าสองหมื่นแต่ปัจจุบันแจกแม่ครัวเนี่ยราคามาเทียบเท่ากับพิมพ์พนมมือสองข้างแล้วนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าค่านิยม น่ารักครับคนชอบมากครับ เพราะว่าไซส์กระทัดรัดและสวยงาม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขครับสวัสดีครับ